สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะ วันนี้มาตามแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะ เป็นจังไดเนาะ ได้โชคได้หมานกันบ่พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ถือโอกาสมา
ขึ้นแต้ม
ตามพ่อหมอดูเนาะ
6 4 1
วันที่ 1 พฤศจิกาครับผมเนาะ
หอบเอา
จะเป็นตัวไหน
หักหน่อไม้แล้วหอบเอา
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
เออยังว่าเนี่ย
อันฝันว่าได้หาหน่อไม้หั่นเนาะ
อืม
เนี่ย
ไปหาหน่อไม้
เออ
ถือแล้วดิ
น้ำ
หอบมา
โอ้ยหัวกับหกแล้วก็แล้วเขา
บ่มี
เออ
เราใส่หา
กระตาใส่น่ะหอบเอาว่าซั่นโอ้ยกูสิไปหาเขี้ยเพิ่นว่าในฝันน่ะ
โอ้
หอบไปบ่ทันได้หาเขี้ยแล้วสิแล้วว่าสิมัดว่าซั่น
อืม
ต้องปตีไปหาเนาะ
เออ
โอ้
ตีตั้งแต่ใส่
หาหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยเขาเต็มๆเลยคันว่าซั่น
หอบหกนี่ติหอบห้าหอบหก
15 15 14 15ว่าตีใส่
แม่นแม่น
อืม
อันนี้ก็ฝันอยู่บ่ใช่บ่ทันชัดดอก
โอ้
อืม
ฮะ
ว่าหวดที่บอกว่า
อ้าวต่องวดเจ้าครับ FC กับปะหา
แม่นบ่คัก
อืม
มันก็บ่คือหมดก่อนนั่นล่ะ
อืม
เป็นจังไดพอฝันจังได
อิ่มคักว่าเลยทีมงานก็ได้
เออ
โอ้
<laughs> ฝัน
งานก็อิ่ม
แต่ว่าไปหยัง ขี่รถไปว่าซั่น
โอ้ขี่รถอีกแล้ว
แล้วก็ขับรถไป
อืม
ว้าย
รถเขาละสวนมาเอาคือมันคือสวนเลนมาจังซี่เพิ่นว่า
โอ
อื้ ม
เขาละสวนเลนมา
อืม
จอดแล้วล่ะ จอดรถ
ครับ
มาและตกหลุมปับรถ
อืม
ออกไป โอ้บ่พอในใจว่ามันบ่พอบ่หลุมว่าซั่น
อืม
แมวบ่โตดออกจากรถเขาน่ะแมว
เอา
แมวน้อยดิ โตนออกไปแล้วก็แล่นไปนำรถก้นรถ
อิ่มยัง
แล่นบ่ทันรถกลับมาโดดขึ้นมาง้ออยู่แขนเฮาพอบ่อยู่
อืม
อุ้มเอาแมวน่ะ
อุ้มหมดแล้วบาดนี้
เออ
ปรากฏว่ามันเลียตีนเลียมือเฮาคือมันหักก็อีหยังนี่ล่ะ
โอ้
ออดอ้อนคนน่ะนะ
เออ
อืม
โอ้ยว่าซั่นไปมึงบ่อยากไปนำเขามึงก็มาไปนำอยู่นำกู
อืม
อุ้มเข้ามาขึ้นรถเจ้าของนี่ล่ะ
เออ
อืม
กลับบ้านของเมีย
อุ้มบอกแมวแล้ว
อืม
แมวนี่เป็นหยังล่ะ
โอ้ยจักเลยป่ะ
<laughs>
เออ
แมว
เออ
อุ้มออกกลับบ้าน
ผมเมียขึ้นก็โอ้ยแมวนี่มันเป็นหยังล่ะหมาซั่นเพิ่นสิตีได้แม่
เออ
งัวควายไปเขาน่ะแมวนี่เป็นหยัง
แนวต่อชีวิต
ฮะ มันรถมันตกหลุมแมวเลยตกว่าซั่น
โอ
เออ้
มันเจ้าของละจอดรถแล้วล่ะพยานมันเขามาต่ำ
อืม อื
แอบเพราะมันมากินเล่นเฮามา
ม อื
ม
ม
ตีได้มาหยังล่ะ
แมวตกลงล่าง
แม่น
อืม
คันแมวก็เห็นแต่ได้ยินเขาเจ้าว่าแมวเก้าชีวิตเท่านั้นแหล้ว
อืม
90บ่
เป็นเก้าอยู่บ่แมว
จักแล้ว
บ่เห็นว่าเป็นไปดอก
ที่มันเป็น
มันบ่เป็นสี่คือบ่ติ
มันสี่ขาบ่พ่อเกี่ยวบ่
เออ
แม่นแมวสีขาว
อ๋อโอ
เออ้
บาดนี้
แมวสีขาว
คันว่าก็ตื่นหัวเมียขึ้นโอ้เพิ่นว่าคันฝันว่าเห็นแมวสีดำเพิ่นว่านั่นอันนี้นะ
เออ
อ่า
อันนี้มันสีขาว
โอ
ก็เลยบ่ได้
้
อื
คิดไป
ม
มันสิเป็นหยังล่ะพ่อแมวนี่
ก็จะเป็นสีนั่นตัว
เนาะ อืม แมวน้อยนี่แหละบัดนี้ บ่แมวใหญ่อีกล่ะ
บ่แมวน้อย
<laughs> เออแมวน้อยอีกแล้วบัดนี้
แมวน้อยพ่อ
โอ้ย
ใหญ่กว่าแขนอยู่ดอกทั้งขนทั้งหยัง
ว้าย มันสิบ่41บ่ซั่นน่ะ
มาอีกแล้วบ่ตัวนี้เขาขนอีกแล้วเบิ่งหนึง
เออมาอีกแล้ว
ก็สิตีใส่14 15คือเก่านั่นแหล้ว
โอ
นั่น้
แก้แค้นกันเนาะ
โอ้
ออก61เลยเมื่อกี้นี่
บ่มางวดนี้แมวมาหาบัดนี้มันต้องมาเป็นบ่พอบัดนี้
แม่น
เออ
เป็นแนวทาง
โอ
แมว้มันแล่นไกลไปน้ำก้นเขามันตกรถมันแล่นน้ำรถเขา
เออ
ไปบ่ทันเขาได้กลับมาว่าซั่นโอ้ว่าซั่น
โอ้แมวมันกลับมาอีก
พอดีจงไว้ก็เรียกต้นยามมันตาย
อืม
เออ
เรียนรถจอบรถเหยียบคิดว่าน่ะ
เออ
โดดขึ้นมาเดมือไปโดดใหญ่ขึ้นมาอุ้มเอา
อืม
เรียกมือเขาแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้มาเลียมืออีก
อืม
โอ
อ่า
้พอก็เลยว่า1415
สี่หาบ่ล่ะ
แม่น
โอ้
อืม
อืม
สี่หายไปได้ยากบ่พ่อ
เออ
เอ้า เรียกกูซื้อมันหันมันมีถือบ่
เออ
เอาจนฟ้าเหลืองสิ
ตายไปแล้วมันกลับมาเนาะ
เออมันตายแล้วมันกลับมาติ
เอาจนฟ้าเรื่อง
เอาจนฟ้าเหลืองเลยจนว่าฟ้าว่าหัน
อืม เออ
โอ้
ย้อน1415นี่แหล้วเว้ยอืม
เออ
มันสิมางวดนี้
อืม
โอ้อุ้มบ่ละเด้งวดนี้มันอุ้มบ่ละเด้
เออ มันกลับมาหาดิมาเลียมืออีกต่างหากเนี่ย
งวดก่อนมาหักหน่อไม้ห่อเบา
อืม
เออ
วันนี้แมวเต่งขึ้นมา
อืม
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 เอาแมวเต้นขึ้นมาอุ้มเอาอย่างดีพุ่นล่ะครับแมวน้อยเด้อครับเด้อ
อืม
อืม เลียมืออยู่แลบๆอยู่
คันแม่น คันแม่น เจ้าของนี่ก็ อายุมัน78เนาะมันออกแล้ว
เออ
อ่ะ
คันว่ากลับว่าซั่นมันก็
รถ
อ้าว
จะเป็น87
มันเพิ่งออกไปบางรถนั่นพ่อ
เออ
อืม
อืม เอาคันเอาแมวตัวนึงมาใส่บ่718บ่พอ
เท่านั้นแล้ว
อืมเอา
ถ้าซื้อก็สิซื้ออายุเจ้าของถ้าซื้อ78อายุ7 78ซื้อ 87
เออ
โอ้ 87
เออ
อ๋อ 87
แมวกลับมาเด้
อืม
อืม
718อืมสองตัว1415
อืม อืม
อืม
อืมได้เรียกแมวน้อยเฮา
อืม
อืม
สุดต่องวด
เออ
อันมันก็ บ่เคยฝันเนาะ
อืม
ฝันว่าได้แมวว่านี่ เพิ่นว่าคันฝันเห็นแมวดำมันบ่ดีเด้อเพิ่นว่า
อืม
เออ
ครับผม
อันมันบ่ดำมันขาว
เออ
อืม
ไม่ ว่ามันเปลี่ยนฟันเห็นจักดีพอดีแล้วพอ
ฮะ
ฟันเห็นมันก็เป็นแมวมันก็เป็นแมวคือเก่ามันสิ
อืม
โอ้ย
เป็นหยังเนาะ
จักแล้วตำราเพิ่นว่าคันแมวดำ
โอ้
อืม
มันเป็นลางบ่ดี
โอ
อื้ม
ตำราเพิ่นว่าซั่นติ
ถ้าแมวขาวแมวอื่นไปบ่เป็นหยัง
อื
อืม
อืม
ฝันไปทั่ว แล้วฝันไปเป็นตนเป็นตัวแล้วมันเป็นอย่างบ่
อืม
ฝันแต่ตะปัญหา
อืม
ให้คนตียาก
อืม
718ว่าที่พ่อ อืมเอา
ฮะ
187 178
หือ เออเอาอยู่หันละ หันกัน
187
เออโอ้
187
ตัวของมันคือ87พี่น้อง
14 15
แต่ละคนเขียนมาคือกันจักคน
เออ
แล้วก็187แล้วก็487
เออ
โอ้
เอามีสองหาง
เอาสามตัวแตกไปเลยดังไปเลยพ่อ
สองหารเลย
487
อืม
เอา
อืม
บ่เป็นหยังบ่คือกัน <coughs> ถ้าผู้หนึงบ่ตรงกับผู้หนึงตรงนี่แม่นล่ะเนาะ
มัน
สามตัวแตกแล้วพ่อ
อายุมันออกไปแล้วนะอายุนะ87มันออกแล้ว 78นะ
เออ
ครับผม
โอ้สองตัวนี้
บัดทีนี้แมวกลับมามันสิออกกลับบ่
78
โอ้ตัวกลับบ่เตี้ย
คิดไปทั่วนะ อายุ
อื
อืม
ม
78ว่าที่พ่อ
อืม
87ก็
87 อายุ
87 เอา
เออ
78มันออกแล้ว
เออครับผม
อืม
อืม
มันออก78มันออก77ว่างั้น
อ่า
อืม
อายุตัวย่างและตัวเต็มเลยโอ้
โอ
อืม
ยออกเบิดเลย
้
นี่
อืม
ก็ฝันว่าได้ขับรถคือกันแต่
อืม
เออ
ว่าเป็นรถเจ้าของ
ครับ
อ่า
ก็สิบ่ถือไง
โอ
อืม
อืม้
มันก็
มันก็ได้
รถผู้อื่นว่าติ
แม่นอันนี้ก็บ่เป็นรถเจ้าของบ่เป็นรถคันอยู่นี่
อืม โอ
อืม้
อืม
อืม
มันต้องงวดคือกัน
ที่ครับผมอืม
ต้องหมดเลย
ตัวงวดได้บ่พ่อเนี่ย
แม่นฝันหักหน่อไม้เมื่องวดก่อนก็มือต้องงวดเด้
อืมครับ
อืม
ตีบ่ถึงซะ
อืมเนาะ
อืม
ใส่แต่14 15
อืม
ไล่อยู่หันเนาะหอบเอาหอบเอาอยู่หันหอบอยู่หัน
หน่อไม้บ่เป็นอย่างอื่นได้นอกจากหนึ่ง
สุขมันมาลำลำ
โอ้
มันก็
ด้วยครับ FC ครับผม
หนึ่งอย่างเดียวตี แต่ว่าหอบเอานี่นะเราพอ
หักเอาหักเอาเขาละบ่เอาว่าซั่น
อืมเพิ่นก็บอกแต่ว่าหอบเอาหอบเอาอยู่หันมื้อ
อืม
อืม
นั้นก็ได้
อ
หอบเอาหอบเอาบ่ได้เป็น
ื
ตีใส่แต่4แต่5
ม
เออ
ตีใส่บ่ถึง
61
เออ แบบในใจกันได้แล้วเลขว่าติ
มาแล้วบานสำหรับวันที่1พฤศจิกานี่
อืม อื
ได้แมวหรือบานนี่อุ้มแมว
ม
เอ้ยแมวกลับมาหาอย่าง
อืม
แมวมีสี่ขาเพิ่นว่าผู้
เดียว อืม
อืม
อุ้มเนี่ยอายุ87
แม่น <laughs> ตีใส่4น่ะมันสิเป็นอิหยัง
เป็นไปได้คือ
อ่างานเนาะ
187แล้วก็ 14487
อ่า
แมวน้อยนี่มันเป็นหนึ่งบ่
อืม แม่น้อยก็ตี 41แล้วพอ
อืม
แนวทางตัวหมอดูตาทิพย์เด้อพี่น้อืง
อ ม น่าสำหรับพี่น้องเนาะฝากตอน FC สุขคนครับ
สองตัวนี่